สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านสวนพร้อมที่ดินนะคะ เหมาะแก่การพักผ่อนค่ะบรรยากาศร่มรื่นเลยนะคะสำหรับบนพื้นที่ อยู่ติดถนน2ด้านด้วยนะคะ ถนนคอนกรีตด้านหน้าค่ะ และด้านข้างเป็นถนนเรียบคลองชลประทาน อุดมสมบูรณ์นะคะ มีไฟฟ้ามีน้ำพร้อมค่ะบรรยากาศดี ที่ดินข้างๆเป็นทุ่งนานะคะ เงียบสงบค่ะ เนื้อที่ขนาด 1 ไร่ 66 ตารางวานะคะ อยู่ใกล้สนามบิน แม่ฟ้าหลวงเชียงราย อยู่ใกล้ชุมชน อยู่ในเขตของบริการของเซเว่นนะคะ เจ้าของขายเองค่ะ แปลงนี้ 1,550,000 บาท ต่อรองคุยกันได้นะคะ สนใจนัดชมพื้นที่แปลงจริงด้วยตนเองค่ะ ติดต่อสายตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ JK โนได้ใส่ข้อมูลพร้อมรายละเอียดให้เรียบร้อยแล้ว ในวันนี้ทางเราต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ